Insight นะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นการทำแบบสอบถามนะ อ่าถ้าเราทำวิธีการทำก็คือให้ตอบช้าๆนะครับ แล้วก็อ่าอ่าตอบไปเรื่อยนะครับ ตั้งใจตอบนะ มันจะได้คะแนนเยอะนะครับ ถ้าตัวไหนที่ปลิวเราก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมได้ เอ่อยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะเพราะฉะนั้นก็ได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ อันนี้เราสะสมไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของการถอนอ่ะก็คลิก สาม ขีดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ PayPal เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาออกหรือยังนะ อ่ะก็การถอนตรงนี้นะครับ แลกคะแนนสะสมนะครับ อ่ะตอนนี้มีระบบเชิญเพื่อนแล้วนะ แต่ก่อนไม่มีนะครับ อ่ะการถอนก็คือจะมี True Wallet บัตรกำนัลนะครับ แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ มี สอง ค่ายนะ มี เอ เอส วัน ทู Call แล้วก็ True Move นะครับ อ่ะ ในส่วนของตัวนี้เขา อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอา PayPal ออกนะครับ แล้วก็เอา Voucher Lazada เข้ามาใส่นะ อ่าการถอนนะครับ ก็ สอง สัปดาห์นะครับ ถอนเข้านะครับ บางทีมันก็ หนึ่ง สัปดาห์เข้านะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมกดถอนเข้า True Money Wallet นะครับ อันนี้ รหัส หก หลัก อ่ะแล้วก็กดไป ตัวนี้มันจะส่งรหัสอีเมลไปให้นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดเข้าในส่วนของ Gmail นะครับ อ่ะขออนุญาตดูก่อน อันนี้ผมจะเปิดดูในคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นรหัส หก หลักนะครับ อ่ะผมขอกรอกเลยแล้วกันนะครับ เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ สอง นะครับ เอาเก้าเป็นเลขสี่ใช่ไหม อ่ะตัวนี้ เราต้องกดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ กดไปปุ๊บ ตัวนี้มันจะส่งเข้าในส่วนของ Gmail นะครับ โอเค แลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มเป็นหน้าจอกัน ตัวนี้มันจะเป็นแอปหรือยังไงเนี่ย ถ้าเพิ่มหน้าจอ แจ้งเตือน เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ อยู่ไหนเนี่ย โอเค ก็อ๋อมีเป็นแอปด้วยนะ เหมือนกับ อ่า Buxify นะครับ ก็จะมีเป็นแอปมาให้นะ ก็ถือว่าพัฒนามาใหม่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเข้าดูในส่วนของเว็บอีกรอบนึง ตัวนี้รู้สึกว่าผมจะแลกเป็นครั้งที่สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูประวัติการแลกก่อน อ่ะอันเดิมมันดูไม่ได้ฮะ อ่ะแต่ว่าตัวนี้ผมแลกมารอบที่สี่นะครับ อันนี้ผมเล่นมาประมาณสอง สองสามปีละ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเล่นฟรีนะครับ ตัวนี้มีระบบเชิญเพื่อนและแต่ก่อนไม่มีนะครับ เชิญเพื่อนเราจะได้โบนัสยังไงวะเนี่ย ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะได้ยังไงนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ อ่าจะสมัครเล่น Rakuten Insight นะครับ อ่ะมันก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ อ่ะเติมเงินมือถือมีก็เอ่อมี gift voucher เอ้ยไม่ใช่มี gift voucher อืมพูดผิดละอ่ะ gift voucher ของ Lazada แล้วก็ Tesco Lotus นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ